สวัสดีครับเด็กๆวันนี้นะครับก็มา เรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ เดี๋ยวพอจากที่ครูสรุปให้ฟังนะครับเราก็จะไปทำแบบทดสอบออนไลน์กันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับความสำคัญของ ระบบการทำงานภายในร่างกายนะครับ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับมี3เรื่องนะครับนักเรียนเห็นไหมเรื่องแรกคือเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับเรื่องที่2คือระบบหายใจนะครับและเรื่องที่3ระบบไหลเวียน โลหิตนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับตื่นเต้นแน่นอนนะครับระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์คืออะไรนะครับระบบสืบพันธุ์ก็คือ ระบบสืบพันธุ์ที่ทำให้มนุษย์นะครับสามารถดำรงชีวิตนะครับตามเพศของตัวเองได้อย่างปกตินะครับแล้วก็สามารถสืบพันธุ์เพื่อให้เกิดลูกหลานสำหรับดำรงเผ่าพันธุ์ของตนเองให้คงอยู่ต่อไปนะครับ องค์ประกอบของระบบสืบพันธุ์นะครับอันแรกคือระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะครับ ระบบสืบพันธุ์ภายนอกนะครับ ได้แก่ก็คือองคชาต และถุงอัณฑะนะครับและระบบสืบพันธุ์ภายในของเพศชายก็คืออัณฑะหลอดเก็บอสุจินะครับท่อนำอสุจิต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิและก็ต่อมลูกหมาก นะครับนี่มาดูรูปภาพนะครับระบบสืบพันธุ์ของ เพศชายนะครับอันนี้คือแบบภายนอกนะครับภายนอกก็จะเห็นเป็นแค่องคชาตกับ ถุงอัณฑะทีนี้เราไปดูภายในนะครับในภายในก็อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นี้นะครับ มีสิ่งต่างๆนะครับก็ตามภาพเลยที่ครูบรรยายไปสักครู่นี้นะครับ เมื่อเพศชายเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเนี่ย อัณฑะจะมีหน้าที่ผลิตเซลล์สืบพันธุ์เพศชายนะครับก็คือตัวอสุจิ ซึ่งผลิตเป็นจำนวนมากนะครับ ร่างกายมีการหลั่งออกมาในขณะหลับนะครับเรียกว่าฝันเปียกนะครับหากตัวอสุจิได้รับการผสมกับเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงก็คือไข่นะครับจะทำให้เกิดการตั้งครรภ์หรือการมีลูกนะครับ นอกจากนี้อัณฑะยังผลิตฮอร์โมนเพศชายที่ทำให้เพศชายมีลักษณะทางเพศที่ชัดเจนและแตกต่างจากเพศหญิงนะครับเช่น กล้ามเนื้อเป็นมัดแข็งแรงนะครับเสียงแตกห้าวมีหนวดมีขนรักแร้ขนหน้าแข้งมีลูกกระเดือกที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเนี่ยนะครับเป็นไงสาวๆตึมเลยนะครับเสียงแตกห้าวนะครับ ต่อไประบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะครับแบ่งออกเป็น2อย่างก็คืออันแรกนะครับระบบสืบพันธุ์ ภายนอกนะครับได้แก่บริเวณปากช่องคลอดนะครับ และภายในนะครับระบบสืบพันธุ์ภายในได้แก่รังไข่ท่อนำไข่นะครับมดลูกผนังมดลูกปากมดลูกนะครับอันนี้คือรูปภาพนะครับที่ให้เราได้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเพศหญิงเนี่ยเข้าสู่วัยรุ่นรังไข่จะผลิตเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงก็คือทุก 28 ถึง 30 วันนะครับก็คืออะไร การเป็นประจำเดือนเรานี่เองนะครับ ถ้าเกิดว่าได้รับการผสมพันธุ์จากเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายก็คือตัวอสุจิเนี่ย จะทำให้เกิดการตั้งครรภ์นะครับหรือมีลูกแต่หากไม่ได้รับการผสมพันธุ์เนี่ยไข่จะฝ่อนะครับเยื่อบุผนังมดลูกที่เตรียมรองรับการฝังตัวของไข่ที่ผสมแล้วเนี่ยจะลอกและขับออกมานะครับ ออกมาทางช่องคลอดเรียกว่าประจำเดือนที่ครูบอกเมื่อกี้นี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยรังไข่เนี่ยยังผลิตฮอร์โมนเพศหญิงที่ทำให้เพศหญิงมีลักษณะทางเพศที่ชัดเจนนะครับและแตกต่างจากเพศชายนะครับเช่นสะโพกผายเต้านมใหญ่นะครับเอวคอด นะครับ ต่อไปอันที่3นะครับการทำงานของระบบสืบพันธุ์นะครับ การปฏิสนธิคือการที่ตัวอสุจิของเพศชายเข้าผสมพันธุ์กับ ไข่ของเพศหญิงนะครับเมื่อผสมแล้วเนี่ยตัวอ่อนจะฝังตัวที่เยื่อบุผนังมดลูกและเริ่มมีการเจริญเติบโตครบ9เดือนที่จะคลอดออกมาเป็นทารกนะครับนี่คือ การผสมพันธุ์ระหว่างตัว อสุจิกับไข่นะครับซึ่งผสมเนี่ยแล้วมันก็จะเดินทางมา ลูกสุดท้ายเนี่ยก็คือจะฝังตัวในเยื่อบุผนังมดลูกแล้วนะครับ ทีนี้อันที่4นะครับวิธีการดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์ให้ทำงานตามปกตินะครับอันแรกคือไม่มีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนเพราะจะเสี่ยง ต่อการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ 2. อาบน้ำทำความสะอาดอวัยวะเพศโดยเฉพาะบริเวณหนังหุ้มปลายของอวัยวะเพศชายเนี่ยนะครับนักเรียนควรใช้สบู่ฟอกให้สะอาดนะครับเพศหญิงควรใช้สบู่อ่อนๆหรือน้ำสะอาด ทำความสะอาดอวัยวะเพศ ภายนอกทุกครั้งและก็เช็ดให้แห้งนะครับ อันที่3นะครับหลังจากการขับถ่ายโดยเฉพาะเพศหญิงเนี่ยควรทำความสะอาดอวัยวะเพศ ในลักษณะจากหน้าไปหลังนะครับ และเช็ดให้แห้งไม่ควรเช็ดย้อนกลับนะครับเพราะจะทำให้ เชื้อโรคจากทวารหนักเนี่ยมาสู่ช่องคลอดหรือทางเดินปัสสาวะได้นะครับ อันที่4นะครับสวมใส่ชุดชั้นในที่สะอาดแห้งสนิทและไม่รัดเกินไปนะครับ อันที่5นะครับสังเกตความผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นกับอวัยวะเพศของเรานะครับ ให้ รีบปรึกษาผู้ปกครองหรือ พ่อแม่เราเนี่ยนะครับเพื่อพาไปพบแพทย์ทันทีนะครับ อันที่5ระวังอย่าให้อวัยวะเพศเราถูกกระทบกระแทกอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็อันที่7นะครับในเพศหญิงเมื่อมีประจำเดือนควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก 2-3 ชั่วโมงนะครับและผ้าอนามัยที่ใช้แล้วเนี่ยควรห่อกระดาษหรือถุงพลาสติกให้มิดชิดก่อนทิ้งถังขยะ นะครับ นี่คือวิธีการใส่ผ้าอนามัยนะครับนักเรียนหญิงนะครับต้อง อ่าน นะครับอ่านสิ่งที่ครูนำขึ้นสไลด์เนี่ยนะครับวิธีการเก็บนะครับ วิธีการใส่นะครับควรทำอย่างไรอันนี้พวกเรารู้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องที่2ระบบไหลเวียนโลหิตนะ ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยมันคืออะไร มันคือการทำหน้าที่ลำเลียงขนส่งสารอาหารแก๊สออกซิเจนนะครับและสารอื่นๆไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อใช้ในกระบวนการทำงานและการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ องค์ประกอบแรกนะครับก็คือหัวใจของเราเนี่ยทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกาย นะครับภายในหัวใจแบ่งออกเป็น4ห้องนะห้องบนขวา ห้องบนซ้ายห้องล่างขวาและห้องล่างซ้ายนะครับเนี่ยอันนี้คือ รูปตัวอย่างที่ครูพูดเมื่อกี้นี้นะครับ หัวใจมี4ห้องนะ ต่อไปนะครับโลหิตหรือเลือดเนี่ยก็มีส่วนประกอบต่างๆดังนี้ นะครับ อันที่1ก็คือเม็ดเลือดแดงนะครับเป็นเม็ดเลือดที่มีจำนวนมากที่สุดมีเฮโมโกลบินนะครับที่ทำให้เลือดมีสีแดงมีหน้าที่รับแก๊สออกซิเจนจากปอดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆนะครับแล้วก็นำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กลับไปฟอกที่ปอดนะครับอันที่2เม็ดเลือดขาวมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงนะครับทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคและสร้างภูมิต้านทานโรค ให้แก่ร่างกายนี่แหละเม็ดเลือดขาวเนี่ยนะครับมีความสำคัญนะโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดที่เรามาเรียนกันไม่ได้ทุกวันนี้นะครับถ้า เม็ดเลือดขาวทำงานไม่ดีถ้าไวรัสเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเราจะติดไวรัสกันได้อย่างมากมากขึ้นนะครับอันที่3เกล็ดเลือดนะครับมีหน้าที่สำคัญในการช่วยให้เลือดแข็งตัวหยุดไหลเมื่อเกิดบาดแผลนะครับโดยจะมารวมตัวกัน เป็นก้อนแข็งนะครับปิดบริเวณหลอดเลือดที่ถูกตัดหรือฉีกขาดนะครับทำให้เลือดหยุดไหลนะครับเกล็ดเลือดนะ ต่อไปหลอดโลหิตหรือหลอดเลือดนะครับมี3ชนิดเป็นไงนะครับนี่คือชนิด1ที่2 3มีอะไรบ้างไปดูกันนะครับอันที่1ก็คือหลอดเลือดแดงเป็นหลอดเลือดที่นำเลือดดีออกจากหัวใจห้องล่างซ้ายส่งต่อไปยังหลอดเลือดฝอยนะครับเพื่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับอันที่2หลอดเลือดดำเป็นหลอดเลือดที่รับเลือดเสียจากหลอดเลือดฝอยที่มาจากส่วนต่างๆของร่างกายนะครับกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนขวาเพื่อส่งไปฟอกที่ปอดนะครับและอันที่3นะครับ หลอดเลือดฝอยเป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กมากนะครับเชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงนะครับทำหน้าที่ ลำเลียงหลอดเลือดดีนะครับรับส่งต่อจากหลอดเลือดแดงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายและรับหลอดเลือดเสียที่ร่างกายไม่ต้องการกลับเข้าสู่หลอดเลือดดำนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะ นะครับ นี่ก็คือ จากไหนไปไหนนะครับเห็นไหมอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นี้นะครับไปฟอกที่ปอดด้วยนะครับ วิธีการดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานตามปกตินะครับ ออกกำลังกายและไม่ควรหักโหม นะครับ อันที่2รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับตับเครื่องในไข่แดงผักเขียวนะครับหลีกเลี่ยงอาหารไขมัน อันที่3ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการดื่มน้ำโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิดเนี่ยถ้าเราดื่มน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนช่วยให้เราติดเชื้อน้อยลงนะเขาวิจัยมาแล้วนะครับ อันที่4ปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาทนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับ ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยมันก็เหมือนระบบส่งของนำหน้าที่ลำเลียงเลือดและสิ่งที่จำเป็นไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกายนะครับทำให้ร่างกายเรา เจริญเติบโตไปได้ดี และเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของระบบหายใจนะครับ ระบบหายใจเนี่ยทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซนะครับเข้าและออกจากร่างกายโดยจะหายใจเข้าเพื่ออะไรรับแก๊สออกซิเจนเข้าไปนะครับแล้วก็หายใจออกโดยการขับสารคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายนะครับ โดยเฉพาะสมองเราเนี่ยถ้าขาดออกซิเจนเพียงไม่กี่นาทีสมองเราจะตายเลยนะครับไม่สามารถสั่งการทำให้ร่างกายเราทำงานได้เลยนะครับเนี่ยเป็นไงเราสูดลมหายใจที่1ไปที่จมูกนะครับ2คือ หลอดอะไรหลอดลมนะครับ นะอันที่3คืออะไรไปดูกันเห็นไหมจมูก นะครับนำแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายและหายใจออกเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออก นะครับ หลอดลมและอันที่3ที่ครูเว้นเมื่อกี้นี้ก็คือปอดนะครับหลอดลมก็คือทางผ่านอากาศเข้าสู่ปอดนะครับส่วนปอดก็มีหน้าที่อะไรแลกเปลี่ยน แก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ นี่คือหลักการทำงานนะหายใจจากจมูกผ่าน หลอดลมและก็ผ่านปอดนะครับแล้วก็เอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกนี่คือระบบการทำงาน ของ ร่างกายของเรานะครับ นะอันนี้ข้ามไปได้เลยนะครับเรามาดูวิธีการดูแลรักษาระบบหายใจให้ทำงานตามปกตินะ เราควรอยู่ในบริเวณที่มีอากาศบริสุทธิ์นะครับหลีกเลี่ยงการอยู่บริเวณที่มีฝุ่นละออง ควรใช้ผ้าปิดจมูก นะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดณตอนนี้นะครับยิ่งออกไปนอกพื้นที่นะครับ นักเรียนควรใช้อะไรผ้าหน้ากากอนามัยนะครับปิดปากปิดจมูกเพื่อป้องกันการเชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายนะครับ อันที่2นะครับรักษาสุขภาพนะครับโดยรับประทานอาหารน้ำดื่มนะครับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งครั้งละประมาณ30 นาทีนะครับ อันที่ 3 รักษาอุณหภูมิของร่างกายให้อบอุ่นนะครับ เมื่ออากาศเย็นนักเรียนจะต้องห่มผ้าหรือใส่เสื้อผ้าหนาๆนะครับ อันที่4นะครับสวมหน้ากากอนามัยนะเมื่อกี้ที่ครูบอกไปแล้วว่าถ้าเราเป็นหวัด เราต้อง อะไรนะใส่หน้ากากโดยเฉพาะคนติดโควิดเขาก็ใส่เราไม่ติดเราออกไปนอกพื้นที่ก็ต้องใส่ตอนนี้ รัฐบาล กำลังรณรงค์ให้เราเนี่ยนะครับสวมหน้ากากอนามัยโดยเฉพาะยิ่งนั่งไปบนรถเนี่ยนะครับถ้านั่ง2คนขึ้นไปต้องใส่หน้ากากทุกคน นะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายตอนนี้หน้ากากอนามัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อันที่5ระมัดระวังไม่ให้บริเวณหน้าอกถูกกระแทกนะครับ การหายใจเนี่ยเป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยให้เรามีชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกตินะครับดังนั้นจึงควรรู้ ป้องกันหลีกเลี่ยงสิ่งที่มีผลกระทบต่อระบบหายใจเพื่อให้สุขภาพเราเนี่ยแข็งแรงนะครับต้นไม้เนี่ยนะ มันเป็นไงฟอกอากาศให้เรานะครับ จบแล้วนะครับในวันนี้นะครับ ครูก็อยากให้นักเรียนนะครับได้ไปทำ นะครับข้อสอบ นะ โดย ผ่าน Google Form นะครับเดี๋ยวครูจะแนบท้ายไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูขอ จบการ สรุปนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 วิชาสุขศึกษาพละศึกษาของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ